สวัสดีครับ มาพบกับครูโอใจดีนะครับ วันนี้นะครับครูโอก็จะมาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังนะครับสำหรับท่านที่นะครับ ต้องการส่งลูกไปเรียนเปียโนนะครับ แล้วก็วันนี้ครูโอก็จะมาพูดสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ ต้องมารู้กันก่อนว่าการที่จะส่งลูกไปเรียนนะครับ มันจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมอะไรกันอย่างไรบ้างนะครับ และเพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับการเรียน แล้วก็ไม่ให้ลูกเนี่ยท้อแท้แล้วก็ เลิกการเรียนดนตรีไปนะครับ อันนี้ขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับ การเรียนดนตรีนะครับ จะต้องมีการฝึกฝน แล้วก็จะต้องมีการวางแผนในการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อให้การเรียนนั้นประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการวางแผน แล้วก็มีการฝึกซ้อมที่ดีนะครับ มันจะทำให้การการเรียนไม่ประสบผลสำเร็จ จะพาให้ถึง ท้อแท้นะครับ พอท้อแท้ก็ไม่อยากฝึกซ้อม พอไม่อยากฝึกซ้อมก็ไม่อยากเล่น สุดท้ายก็คือต้องเลิกนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าองค์ประกอบหลักสามปัจจัยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกเรียนนะครับ ข้อแรกผู้ปกครอง ข้อที่สองครูผู้สอน และข้อที่สามก็คือตัวเด็กเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในข้อแรกนะครับ ในเรื่องของผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองนี้จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะจะต้องไปรับไปส่งในการเรียนนะครับ แล้วก็จะต้องเป็นคนจัดตารางซ้อมนะครับ แล้วก็จะต้อง หาครูผู้สอนนะครับ แล้วก็จะต้องมีเวลาในระดับหนึ่งนะครับ ที่จะต้อง ดูแลลูกครับ ทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อม การไปรับไปส่งนะครับ ฉะนั้นผู้ปกครองนะครับ ครูโอถือยกให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับการที่จะทำให้ลูกเรียนประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับเนาะ ทีนี้ มาดูในเรื่องของการเลือกให้เหมาะสมนะครับ การเลือกที่เรียนให้เหมาะสมกับตัวผู้ปกครองแล้วก็ตัวนักเรียนเองนะครับ ข้อแรกนะครับ สถานที่เรียนนะครับ โดยให้ดูจากความสามารถของผู้สอนเป็นหลักนะครับเนาะ ซึ่งสมัยนี้มันมีโซเชียลนะครับ เราเราดูความสามารถของครูผู้สอนที่เราจะไปเรียนได้ไม่ยากนะครับเนาะ อย่างเช่นว่าถ้าเราอยากจะไปเรียนกับครูท่านหนึ่งนะครับ เราก็ลองเจาะไปดูในในชีวิตของครูท่านนั้นนะครับ ว่ามีการเล่นเป็นอย่างไร มีการศึกษามาจากไหน นะครับ แล้วก็ เราก็จะได้รู้ว่าความสามารถของครูท่านนั้นนะครับ มีความสามารถขนาดไหนที่จะสอนลูกของเรานะครับ และก็ ระวังนะครับ การสอนของบางที่นะครับ ก็จะเอาเกียรติประวัตินะครับ หรือว่าสิ่งที่ โรงเรียนสร้างมามาเป็นตัวบัง ตัวบังตาผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองคิดโอ้ลูกฉันมาเรียนสถาบันนี้ เรียนสถาบันดังผ่านนู่นนี่นั่นมา แต่ตรงนั้นไม่ใช่หัวใจนะครับ หัวใจคือตัวผู้สอนที่จะสอนลูกของเรานะครับ ต้องระวังตรงนั้นนะครับ ทีนี้ พอเราเลือกได้แล้วว่าเราอยากจะให้ลูกเราเรียนกับใครนะครับ ก็ต้องมาเข้าสู่ขั้นตอนของการพูดคุยนะครับ ซึ่งในการพูดคุยตรงนี้นะครับ แล้วก็ พูดคุยกับเปิดอกเลยนะครับ เปิดอกกับครูเลยครับ ว่าจะมีการสอนอย่างไร การเล่นเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่มั่นใจในความสามารถของครูผู้สอนนะครับ ก็ขอให้ครูผู้สอนลอง performance ให้ดูเลยนะครับ ครูเชื่อว่าครูที่มีความสามารถที่ดีนะครับ จะต้องกล้าแสดงต่อหน้าผู้คน และจะต้องมีความสามารถที่พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปหาข้อมูลมาแล้ว โอ้ ครูคนนี้เกียรติประวัติดีนู่นนี่นั่น แต่พอวันที่เรามาพูดคุยขอเล่นให้ดูบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมเล่นให้ดูบอกไม่พร้อมหรือว่าไม่ซ้อม อันนี้ครูโอแนะนำให้เปลี่ยนที่เรียนเลยนะครับ เพราะว่าก็ถือว่า ไม่มีความพร้อมที่จะสอนดีกว่านะครับ เพราะเป็นการเป็นครูดนตรีนะครับ จะต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ มีการพร้อมในการสอน มีการพร้อมในการฝึกซ้อมตลอดเวลานะครับ ถึงจะมีคุณสมบัติที่เป็นครูดนตรีที่ดีนะครับ ทีนี้ มาดูในเรื่องของ เครื่องดนตรีบ้างนะครับเนาะทีนี้เมื่อผู้ปกครองได้ครูผู้สอนแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของเครื่องดนตรีนะครับ การวางแผนในเรื่องของเครื่องดนตรีนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เหมือนจะเป็นจิตวิทยาเล็กๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าให้ครูโอแนะนำนะครับ ในการเรียนดนตรีเราควรจะมีเครื่องดนตรีพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมในครั้งแรก จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับ ครั้งแรกจะเป็น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในแง่ของความอยากจะเรียนของเด็ก ความอยากจะเล่น เราอยากใช้ตรงจุดๆนั้นนะครับ เหมือน เด็กเมื่ออยากจะเล่นนะครับ เขาก็ทำตามเงื่อนไขเราได้ทุกอย่างนะครับ แต่เพียงแค่ว่าตรงเนี้ยเราจะต้องมีเครื่องดนตรีให้เขาพร้อมรองรับก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องดนตรีตรงนี้นะครับ ก็มีทางเลือกหลากหลายนะครับ ถ้าท่านผู้ปกครองยังไม่พร้อมที่จะซื้อนะครับ มันก็มีเปียโนให้เช่านะครับ ซึ่งเปียโนให้เช่านี่อาจจะมีเรื่องของการวางเงินประกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราคืนเงินประกันเราก็ได้คืนนะครับ ทีนี้หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นเปียโนไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็ครูก็เคยพูดไปใน อี พี ก่อนๆนะครับว่า เปียโนไฟฟ้านี่มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขยับขึ้นนะครับ ตามศักยภาพของเด็กนะครับ สูงขึ้นไปอาจจะต้องได้เปลี่ยนเปียโนอะไรนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมแล้วก็งบประมาณนะครับของผู้ปกครองนะครับ แต่นะครับมีมีเปียโนฝึกซ้อมตั้งแต่ครั้งแรกคือสิ่งที่ดีที่สุดครับผม ทีนี้ต่อมานะครับ มีครูแล้วมีเปียโนแล้วทีนี้ก็ต้องมาเรื่องของเวลาในการฝึกซ้อมกันบ้างนะครับผม การฝึกซ้อมนะครับควรวางตามความเหมาะสมแล้วก็ความสะดวกของแต่ละครอบครัวของแต่ละบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ฟิกนะ บางที่ก็บอกซ้อมเช้าดี บางที่ก็บอกซ้อมตอนเย็นดี อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ เราเอาว่าความสะดวกนะครับ อย่างเช่น บางครอบครัวนะครับทำงานเลิกเย็นกว่าจะไปรับลูก กว่าจะไปทานอาหารอะไรเสร็จก็หัวค่ำหัวค่ำแล้วลูกก็ต้องทำการบ้านทำงานที่ครูสั่งจากโรงเรียนเพราะฉะนั้นเวลาฝึกซ้อมก็เลยไม่มีนะครับ แนะนำให้ซ้อมตอนเช้า ซ้อมก่อนออกจากบ้านนะครับ รับประทานอาหารเสร็จหรือจะซ้อมก่อนรับประทานอาหารก็ได้ ห้าถึงสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับการเริ่มต้นนี้นะครับ ทีนี้ พอเราทำทุกๆวันเป็นกิจวัตรนะครับ เด็กก็จะไม่เกิดความเครียด เวลาที่เราจะ ให้เด็กไปฝึกซ้อมนะครับ การซ้อมดนตรีนี่มันเหมือนเป็นการสร้างระเบียบวินัย กับตัวลูกเลยนะครับ ถ้าเราให้เขาฝึกซ้อมตั้งแต่ครั้งแรกแล้วให้เขาทำเป็นประจำ นะฮะมันจะเป็นกิจวัตรพอมันเป็นกิจวัตร เขาจะสามารถปฏิบัติได้โดยที่เขาจะไม่เครียดนะครับพอเขาไม่เครียดไม่เครียดเขาก็มีความสุขในการเล่นพอมีความสุขในการเล่นเล่นได้เขาก็อยากเล่นได้อีกนะครับ ทีนี้ การซ้อมเนี่ย บางคนเขาก็จะ ไม่ซ้อมทุกวันแต่ใช้เป็นแบบสัปดาห์ซ้อมครั้งเดียวแต่ซ้อมสองชั่วโมงเลยตรงนี้ครูมองว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่ง สมองของเราเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ พักฟื้นพัฒนาในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับถ้าเราเก็บมาซ้อมทีเดียวเนี่ย มันจะให้ผลที่ไม่ดีเท่ากับการทยอยซ้อมทีละนิดทีละนิดนะครับเอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับถ้าเริ่มเรียนนะครับซ้อมวันละสิบนาที นะครับ สมมุติอ่ะซ้อมแค่หกวันเพราะหนึ่งวันมาเรียนใช่ไหมฮะซ้อมแค่หกวันหนึ่งวันนี่คือเออหนึ่งสัปดาห์คือหกสิบนาทีก็หนึ่งชั่วโมงนะครับจะให้ผลที่ดีกว่านั่งซ้อมทีเดียวหกสิบนาที ซึ่งสำหรับเด็กแล้วการนั่งซ้อมทีเดียวหกสิบนาทีซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ปกครองก็ต้องมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ลูกนะครับซ้อมเป็นประจำวันนะครับจะดีที่สุดนะครับ หรือบางครอบครัวนะครับ ไม่ไม่พร้อมช่วงเช้าต้องตื่นเช้าเตรียมไปเรียนไปทำงานช่วงเย็นก็ติดเรียนพิเศษหรือว่าอะไรต่างๆนะครับบางบ้านมาซ้อมช่วงก่อนนอนก็มีนะครับนะ ซ้อมช่วงหัวค่ำก็มีก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับก็ผู้ปกครองนะมีส่วนอย่างมากเลยนะครับในการที่จะเริ่มเรียนดนตรีของลูกนะครับ ต่อมานะครับความสำคัญเป็นระดับต่อมาคือครูผู้สอน อีกปัจจัยที่สำคัญรองลงมานะครับเพราะเพราะว่า เจอครูผู้สอนที่ไม่ดีนะครับก็อาจจะสร้าง คติหรือความคิดที่ไม่ดีแล้วก็อาจจะสร้างด้านลบในการเรียนจนทำให้ลูกอยากจะเลิกเรียนไปเลยนะครับเนาะ ทีนี้นะครับเราก็ ข้อสองนี้มันก็จะย้อนไปที่ข้อแรกนี้นะครับอย่างที่ครูโอบอกว่าในการ หาครูผู้เรียนนะครับซึ่ง หาครูผู้สอนนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับครูผู้สอนเนี่ยก็จะต้องมีสิ่งที่ ควรจะมีนะครับ อย่างเช่นการแสดงต่อหน้าที่ดี มีความสามารถทางการสอน มีความสามารถทางการเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นย้อนไปในส่วนของข้อที่หนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของครูผู้สอนนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นใหญ่ๆได้สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือครูที่อยู่ในโรงเรียนดนตรีนะครับ ซึ่งก็จะมีครูหลากหลายคน แล้วก็จะมีห้องเรียนที่มากมายนะครับผม ตรงจุดนี้ต้องพยายามนะครับว่าขอลงเรียนกับครูที่เราได้เลือกไว้แล้วนะครับ ให้มากที่สุด บางทีครูท่านนั้นอาจจะมีลาหรือติดภารกิจ ถ้าเราสามารถที่จะโยกเวลาเพื่อที่จะไปเรียนกับครูท่านนั้นได้เหมือนเดิม ครูโอแนะนำให้ทำแบบนี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่าเปลี่ยนครู เพราะครูแต่ละท่านมีแนวทางการสอนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ทฤษฎีดนตรีเหมือนกันทั้งโลกนะครับ แต่เพียงแค่ว่าครูการสอนก็จะมีเทคนิคการสอนที่ไม่เหมือนกันนะครับ มันทำให้เด็กงงและเด็กจะสับสนนะครับ บางทีครูคนนี้สอนอย่างนี้ ครูคนนี้สอนอย่างนี้ สอนไม่เหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วมันก็ไปหาเป้าหมายเดียวกัน แต่ตัวเด็กจะงงนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนะครับ ที่ต้องคอยจัดการกับทาง ประชาสัมพันธ์หรือเคาน์เตอร์โรงเรียนนะครับ ที่เขาจะคอยจัดตารางเรียนนะครับ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งเจอบ่อยก็คือครูคนที่สอนลาออกเอาละทีนี้งานเข้าแล้วนะครับ ครูทนคนที่สอนลาออกแล้วทีเนี้ยเขาก็จะแจ้งว่าจะต้องได้ไปเรียนกับครูคนใหม่ ตรงเนี้ยนะครับ ผู้ปกครองก็ต้องคอยติดตามนะครับ ว่าครูคนใหม่ที่จะมาสอนลูกของเรานะมีความสามารถอย่างไร มีการเล่นเป็นอย่างไร เหมาะสมไหมที่จะมาสอนลูกของเรานะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า หากคุณผู้ปกครองนะครับ เห็นแล้วว่าครูคนที่จะมาสอนคนใหม่เนี่ยมีความสามารถไม่ทัดเทียมกับครูคนที่เขาเราเคยเลือกมานะครับ ครูแนะนำว่าขอให้เปลี่ยนที่เรียนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณผู้ปกครองนะครับ สิ้นเงินในการเรียนโดยเปล่าประโยชน์นะครับ แล้วก็ด้วยที่ครูก็เป็นครูอยู่ในวงการนี้มานะครับ ก็ พอจะรู้แนวทางการทำธุรกิจของบางที่นะครับ ที่ ไปใช้ครูที่ ไม่มีคุณคุณสมบัติในการสอนดีกว่านะครับ หรือบางที่ก็ ถึงขั้นเป็นเป็นเอกอื่นมาสอนเลยนะครับ อย่างเช่นเอาเอกเครื่องเป่ามาสอน หรือเอาเอกดนตรีไทยมาสอนก็มีนะครับ เพราะบางสถาบันเขาไปคิดว่า เอาครูใครมาสอนก็ได้แค่พื้นฐานเด็ก แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ พื้นฐานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าพื้นฐานไม่ดี ข้างบนไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหมือนสร้างตึกนะครับ พื้นฐานฐานไม่ดีนะครับ สร้างตึกไปตึกก็พังนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะครับ ที่เราจะต้อง ดูตรงจุดจุดนี้นะครับ ต่อมาครับในแบบที่สองนะครับก็คือเป็นครูที่เปิดสอนเป็นเหมือนเป็นสตูดิโอส่วนตัวนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับครูที่มีความสามารถในระดับ High Performance จริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาครูเขาก็จะ เปิดแยกมาสอน ส่วนตัวนะครับเพราะว่า ครูหลายท่านที่ที่มาสอนส่วนตัวนี่มันมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าครูเขามีความอีโก้หรืออะไรนะครับเพราะว่าการที่เขาสอนส่วนตัวนี้เขาสามารถที่จะใช้สื่อการสอนได้อย่างอิสระเสรีและสามารถสร้างการสอนได้อย่างอิสระต่อเด็กหนึ่งคนโดยที่เขาเรียกว่าไม่ต้องมีองค์ประกอบจากถ้าเป็นอยู่สถาบันก็อาจจะต้องมีองค์ประกอบจากทาง ผู้บริหารหรือเจ้าของที่คอยจะมากดทับนะเพื่อที่จะ บางสถาบันก็ให้ใช้เฉพาะสื่อการสอนของค่ายนั้นนะฮะ หรือว่าให้สอนในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าครูที่เขาเป็นเปิดสตูดิโอส่วนตัวแล้วนะครับเขาก็จะมีการสอนที่ อิสระเสรีนะครับสามารถส่งสอบได้สามารถลงแข่งได้ทุกสนามเลยนะครับก็มีความ กว้างขวางมากกว่าสอนได้เขาเรียกว่าอิสระมากกว่านะครับตรงนี้ก็ให้ผู้ปกครองลอง ประเมินดูนะครับว่า สนใจอยากจะให้ลูกเรียนแบบไหนนะครับทีนี้ก็มาดูข้อดีนะครับข้อดีและข้อเสียของแบบที่หนึ่งและแบบที่สองนะครับ ข้อดีของแบบที่หนึ่งนะครับคือแบบโรงเรียนดนตรีนะครับก็คือว่าจะมีห้องเรียนมากมายนะครับทำให้เลือกเวลาเรียนได้หลากหลายนะครับอ๋อไม่ว่างเวลานั้นขอเช้งเวลาไปเรียนเวลานี้ครูคนนี้ว่างไหมอะไรเงี้ยมันง่ายเพราะห้องเขามีเยอะนะครับผมมันไม่เหมือนกับเรียนแบบ แบบที่สองนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังต่อนะครับ ข้อดีแบบที่สองนะครับข้อเรียนของสถาบันดนตรีใหญ่ๆนี้มันมักจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับซึ่งมันก็ทำให้สะดวกสบายกับผู้ปกครองใช่ไหมครับเวลาส่งลูกไปเรียนดนตรีไปนั่งร้านกาแฟหรือไปเดินเที่ยวในห้างสรรพสินค้ารอหรือไปเดินเที่ยวในย่านศูนย์การค้านะครับมันก็เป็นความสะดวกของคนเป็นผู้ปกครองเนาะบางท่านก็ส่งลูกไปเรียนแล้วก็แวะไปนวดสักชั่วโมง <laughs> มันก็เป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ข้อเสียของแบบสถาบันดนตรีกันบ้างนะครับข้อเสียนะครับคือหนึ่ง อ่ามันชอบจะมีการเปลี่ยนครูบ่อยนะครับบางทีก็ครูคนนี้ลาออกหรือครูคนนั้นติดไม่ว่างนู่นนี่นั่นอะไรอันนี้ผู้ปกครองต้องเช็คให้ดีนะครับถ้าครูไม่ว่างหรือว่าทางเราไม่ว่างนะครับพยายามที่จะเรียนชดเชยกับครูคนเดิมเป็นหลักครับยกเว้นว่าติด จริงๆหรือว่ายังไงจริงๆก็ไปเรียนกับครูคนอื่นได้แต่ว่าพยายามนะครับเรียนกับครูคนเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียข้อแรกนะครับข้อเสียข้อที่สองนะครับ สื่อการสอนนะครับมักมักจะมีการจำกัดภายในสถาบันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับอย่างเช่นไปเรียนกับสถาบันชื่อดังสถาบันหนึ่งนะครับจะใช้สื่อการสอนเฉพาะในสถาบันนั้นเท่านั้น เขาจะไม่ให้สื่อการสอน แบบอื่นเข้ามา ซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่ได้ผิด แต่แต่ในการสอนของของในครูที่เขาเขาเป็นครูในระดับ High Performance การสอนมันจะไม่จำกัดอยู่แค่ในหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง อย่างเช่น อย่างเช่นที่ครูสอนนะครับ มันจะมีแบบฝึกหัดอยู่หลากหลายประเภทของนักประพันธ์หลากหลายท่านนะครับ ซึ่งจะมามุ่งเน้นในแต่ละจุดได้นะครับ อย่างเช่น ในเรื่องของนิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่านิ้วมีความเคลื่อนตัวที่ ไม่ดีหรือว่าไม่แข็งแรงนะครับ ครูโอก็มักจะใช้แบบฝึกหัดของฮานอนนะครับ เพื่อที่ให้ฝึกในการฝึกนิ้วนะครับทำให้ ก็เป็นข้อดีนะครับว่า ในการฝึกทักษะในเฉพาะจุดเฉพาะจุดนะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียนะครับของสถาบันใหญ่ๆที่บางที่เขาจะมีการควบคุมของการใช้สื่อการสอนไว้ แล้วก็จะไม่สามารถเอ่อเขาเรียกว่า ลงไปสอบหรือลงไปแข่งขันกับในหลายๆสนามได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสถาบันปิดนะครับ เขาก็จะแข่งขันกันแค่ภายในองค์กรเขานะครับ ทีนี้มาดูในแบบที่สองกันบ้างนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของแบบที่สองนะครับของเรียนกับสตูดิโอกับครูนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วครูที่สอนในแบบที่สองนี้ครับจะมีความรู้ความสามารถที่สูงกว่าครูสถาบันโดยทั่วๆไปนะครับ สามารถส่งสอบส่งแข่งขันได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้สื่อการสอนได้อิสระนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถเอาสื่อการสอนมามุ่งเน้นพัฒนาในแต่ละจุดแยกไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจทางสถาบัน ไม่ต้องเกรงใจทางผู้บริหารอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้แบบที่สองมันก็จะมีข้อเสีย ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียนั่นก็คือนะครับหนึ่งในเรื่องของห้องเรียนและเวลาเรียนนะครับ ด้วยครูที่เขาเปิดสตูดิโอสอนตัวเองนะส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีห้องเรียนไม่มาก มีเวลาเรียนไม่มาก การนัดมาเรียนก็จะนัดมาเรียนเป็นรายชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าถ้าสัปดาห์นี้ผู้ปกครองไม่ว่าง แล้วเราจะไม่ได้เจอกันเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะหาเวลาชดเชยกันยากหน่อย เพราะว่า เพราะชั่วโมงต่อๆไปครูก็จะมีสอนต่อๆต่อๆไปเนี่ย มันจะยกเว้นว่ามีคนนี้ลาถึงจะนัดมาชดเชยกันได้นะครับ มันก็อาจจะเป็นข้อเสียตรงที่ว่าเวลาในการเรียนมันก็อาจจะไม่มีให้เลือกมากมายนะครับ ตรงจุดๆนี้นะครับ ข้อสอง ข้อเสียก็คือมันส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ได้อยู่ในในศูนย์การค้าหรือว่าอยู่ในย่าน ชุมชนนะครับ มันก็ทำให้ผู้ปกครองที่มาส่งลูกเรียนนะครับ อาจจะจะต้องเหงานิดนึง อาจจะต้องรออยู่ลูกจนหมดชั่วโมงเรียนเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ไปเดินพักผ่อนเที่ยวที่ไหนนะครับ อันนี้ครูก็อธิบายให้ฟังนะครับ ในเรื่องของ ข้อดีข้อเสียใน หมวดในข้อที่สองนะครับ ในเรื่องของครูผู้สอนนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยที่สามนะครับ ในเรื่องของตัวเด็กเองนะครับ ซึ่งตัวเด็กเนี่ยก็ที่จริงก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ให้เทียบความสำคัญระหว่างผู้ปกครองกับครูนะครับในการเรียนการสอนสำหรับเด็กนี้ตัวเด็กนี่จะมีความสำคัญน้อยที่สุดนะครับแต่ก็มันจะพูดถึงในเรื่องของจิตวิทยาในการสอนนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของ ความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองและครูผู้สอนนะครับที่จะต้องช่วยกันสร้างให้เด็กมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งครูโอเชื่อว่านะครับเรื่องของระเบียบวินัยหรือสมาธิเนี่ยเราสร้างกันได้ มันก็ต้องย้อนไปที่ข้อหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าพอเริ่มมีการเรียนผู้ปกครองก็ต้องสร้างการฝึกซ้อมให้เขาสร้างให้เขาซ้อมวันละนิดวันละนิดทำจนเป็นกิจวัตรนะครับโตขึ้นเราก็ค่อยขยับเวลาขึ้นซ้อมจากสิบนาทีเป็นสิบห้า สิบห้าเป็นสามสิบ สามสิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้า หนึ่งชั่วโมงนะครับทำแบบนี้จนเป็นกิจวัตรนะครับรับรอง เอ่อลูกของท่านจะไม่งองแงเลยเวลาบอกให้ซ้อม อาจจะมีจิตวิทยาเล็กๆในการที่จะ แลกเปลี่ยน ให้ลูกอย่างเช่นสมมุตินะครับสมมุติว่าลูกผ่านระดับนี้จบหนังสือเล่มนี้อาจจะพาไปกินของอร่อยซื้อของ ของเล่นให้เขาซึ่งปกติแล้วการพาไปกินของอร่อยเนี่ยการซื้อของเล่นมันก็เป็นเรื่องกิจวัตรปกติของแล้วของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่เพียงแค่ว่าเราเอาเรื่องของดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้เขาเป็นแรงผลักดันเพื่อให้เขารู้สึก special ที่อยากจะรู้สึกพิเศษที่จะอยากจะ ฝึกซ้อมให้ถึงผ่านในจุดจุดนั้นแล้วเราก็ มอบของขวัญให้กับเขานะครับมันก็เป็น จิตวิทยาเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้พอมาดูเรื่องของข้อสามตัวเด็กนะครับ มาดูในเรื่องของอีกเรื่องสิ่งสำคัญในตัวเด็กก็คือเรื่องของความพร้อม นะครับ ความพร้อมนะครับถ้าถ้าจะว่ากันจริงๆนะครับในเรื่องของสรีระร่างกายและสติปัญญานะครับเด็กที่พร้อมที่จะเริ่มเรียนดนตรีนะครับจะอยู่ในช่วง เจ็ดถึงเก้า ขวบ นะเป็นช่วงที่เขามีความพร้อม ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับที่จะเรียนดนตรีนะครับสมาธิดีนะครับร่างกายดีไปได้ไวแล้วก็เด็กที่อายุประมาณ เจ็ดถึงเก้า ขวบนี่สามารถเรียนได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับนะ แต่ว่าเด็กที่สามารถที่จะเริ่มเรียนดนตรีได้นะครับก็สี่ขวบถึงหกขวบก็เริ่มเรียนได้แล้วนะครับแต่ว่าครูผู้สอนนะครับก็จะต้องเป็นผู้ที่จะประเมินความพร้อมนะครับว่าพร้อมที่จะเรียนหรือไม่นะครับซึ่ง ในการประเมินนะครับก็จะมีง่ายๆนะครับอย่างเช่น สามารถพูดคุยโต้ตอบกับครูได้นะครับบางคนเด็กบางคนยังขี้อายเกินไปหรือว่ายังไม่กล้าที่จะสนทนากับครูอันนี้ก็ถือว่ายังไม่พร้อมนะครับเราอาจจะต้องรอให้เขาโตกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับหรือโตจนอายุเท่าไหร่ก็ได้จนเขาพร้อมที่จะกล้าสื่อสารนะครับเพราะว่าในการเรียนอ่ะมันมันมันเป็นไปไม่ได้ที่ครูจะต้องมาบอกผู้ปกครองตลอดแล้วผู้ปกครองต้องมาบอกต่อลูกทำให้การเรียนมันไม่ได้เกิดประสิทธิภาพนะครับ อีกเรื่องนะครับก็ เด็กจะต้องมีความพร้อมในการรับคำสั่งเบื้องต้นนะครับรู้จักซ้ายขวา รู้จักคำสั่งให้เล่นรู้จักคำสั่งหยุด รู้จักคำสั่งให้ยืนนั่งประมาณนี้นะครับถ้าเด็กมีสองสิ่งนี้นะครับนะการรับคำสั่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของ การพูดคุยโต้ตอบก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับสำหรับการเริ่มเรียนนะครับแต่ว่าสำหรับเด็ก สี่ถึงหก ขวบอาจจะเราก็ดูที่ตัวเด็กนะครับถ้าสมาธิไม่ยาวมากก็อาจจะเริ่มเรียนที่ครั้งละสามสิบนาทีก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เราเลือกกับครูผู้สอนอย่างไรนะครับนะ ทีนี้ก็จะมีในเรื่องของบางสถาบันนะครับที่เขาบอกว่าสามารถสอนได้ตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปนะครับซึ่งหลักสูตรพวกนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ผู้ปกครองจะต้องมีเวลาร่วมกิจกรรมนะครับทุกๆครั้งเลยนะครับแล้วก็จะไม่ได้มุ่งเน้นทางทางด้านการเล่นดนตรีนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งเน้นพัฒนาทักษะทางด้านการฟังแล้วก็กิจกรรมเข้าจังหวะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะต้องเรียนเป็นแบบกลุ่มนะครับ ซึ่ง ถ้าผู้ปกครองมีเวลานะครับมีกำลังทรัพย์อยากให้ลูกเรียนตรงจุดจุดนี้นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะให้ที่จะให้เรียนได้นะครับแต่ว่าถ้าจะรอจนถึงสี่ขวบแล้วเอาลูกมาเทสที่เรียนมันก็ ก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในในหลักสูตรของแต่ละหลักสูตรนะครับการพัฒนาทางด้านการฟังมันก็จะอยู่ในหลักสูตรการสอนอยู่แล้วนะครับซึ่ง ตรงนี้มันก็ ไม่ผิดนะครับถ้าผู้ปกครองอยากจะเอาไปเรียนกับสถาบันที่เขารับสอนตั้งแต่หนึ่งขวบนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับแต่ถามว่ามุ่งเน้นในเรื่องของการเล่นดนตรีไหมก็แทบจะว่าไม่ได้มุ่งเน้นนะครับแต่ว่าไปพัฒนาทางทักษะทางด้านการฟังอะไรซะมากกว่านะครับซึ่งทักษะการฟังก็ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับซึ่งใน อี พี ถัดไปนะครับครูโอก็จะมาอธิบายอีกว่าทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นในการที่จะ เรียนดนตรีนะครับหรือว่า เรียนเปียโนนะครับผม ก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับคงมีประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับโปรดติดตามครูโอในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ